ปีเดียวมันจะกลับมา 3 รอบเลยเหรอ คาบิกอนกิกาแม็กเนี่ย โดยที่คาบิกอนกิกาแม็กจะกลับมาในวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคมนี้ ในเวลาบ่าย2ถึง5โมงเย็นเหมือนเดิม คือเอาจริงนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงปล่อยคาบิกอนกิกาแม็กมาบ่อยขนาดนี้ คือปีนี้มัน 3 รอบแล้วนะ มีช่วงต้นปีไปรอบนึง แล้วก็มีช่วงกลางปีไปอีกรอบนึง แล้ววันที่ 14 เนี่ยเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะทำไมถึงกลับมาตั้ง 3 รอบก็ไม่รู้ แต่ว่าไหนๆมันวนกลับมาให้ตีกันอีกสักรอบแล้วเนี่ยก็มาดูข้อมูลกิจกรรมกันดีกว่า โดยที่คาบิกอนนะครับเป็นตัวที่ไม่มีไดนาแม็กมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคาบิกอนในเกมโปเกมอนโกนะจะมีแต่เวอร์ชั่นของกิกาแม็กเท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่าใครโชคดีเนี่ยก็จะมีโอกาสได้สี shiny ของมันด้วย แล้วก็สำหรับโบนัสในอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ ก็คือจะมีขีดจำกัดการเก็บอานุภาพ max เพิ่มขึ้นเป็น 1,600 จากที่ปกติเนี่ยมันเก็บได้แค่วันละ 800 Power Spot ทั้งหมดในช่วงเวลากิจกรรมจะกลายเป็นคาบิกอนกิกาแม็กทั้งหมด Power Spot จะ refresh ถี่ครึ่งเป็นทุกๆ ครึ่งชั่วโมง อานุภาพ max จาก Power Spot ที่จะได้รับเพิ่มขึ้นมาอีก 8 เท่า แล้วก็การแลกเปลี่ยนหรือการ Special Trade เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 2 ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นโบนัสภายในช่วงเวลาอีเวนต์บ่าย2ถึง5โมงนะครับ แต่ว่ามันจะมีโบนัสนอกเหนือจากนั้นอีก อย่างแรกก็คือจะเป็นโบนัสในวันที่ 14 ธันวาตั้งแต่ช่วงเวลา 8 โมงเช้าจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมเวลา 11 โมง ก็คือขีดจำกัดการตีบอสระยะไกลรายวันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 10 ครั้งเนี่ยเป็น 20 ครั้ง แล้วก็มันจะมีโบนัสเพิ่มเติมเล็กๆ น้อยๆอีกทั้งหมด 2 ข้อ แต่ว่าไอ้โบนัสตัวนี้มันเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนเลยจนถึง 5 โมง ก็คืออานุภาพ max จากการสำรวจเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 2 เท่า แล้วก็ระยะทางการผจญภัยเพื่อรับอานุภาพ max เนี่ยจะเหลือแค่ 1 ใน 4 ง่ายๆสั้นๆก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเดินอะทั้งหมด 2 กิโลเราจะได้พลังงานมาทั้งหมด 300 ใช่ปะแต่ในกิจกรรมเนี่ยเราจะเหลือเดินแค่ 500 เมตร แล้วเราจะได้รับทั้งหมด 600 เลยนั่นเอง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีงานวิจัยจำกัดเวลามาให้ทำด้วย ซึ่งตามปกติแล้วกิจกรรมตีบอสกิกาแม็กพวกนี้มันก็จะมีงานวิจัยมาให้ทำตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะเริ่มให้เราทำได้ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมเวลา 6 โมงเช้าเลยนะครับ ซึ่งไองานวิจัยตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนทำก่อนถึงวันตีบอสคาบิกอนนะครับ เพราะว่าตามปกติแล้วมันจะได้รับรางวัลเป็นพลังงานอานุภาพ max อีกทั้งหมด 1,500 แล้วถ้าเราเก็บพลังงานจากงานวิจัยตัวนี้เอาไปใช้ในวันตีบอสอะหมายความว่าเราจะตีได้เพิ่มวันนั้นอีกประมาณ 2 ตัวเลย แล้วก็ถึงแม้ปีนี้คาบิกอนมันจะกลับมาเป็นรอบที่ 3 แล้วก็ในมุมมองของการใช้งานมันก็ไม่ได้น่าใช้งานอะไรมากหรอก แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าอยากได้ shiny คาบิกอนหรืออยากได้คาบิกอน IV ดีๆเนี่ยเพื่อเอามาทำอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าสมมติอยากได้นะ มันจะมีตั๋วอีเวนต์มาให้เหมือนเดิมเลย สมมติใครอยากจริงจังอะนะ โดยก็เหมือนเดิมเลยมันก็จะเป็นตั๋วราคา 99 บาท โดยที่สำหรับคนที่ซื้อตั๋วอีเวนต์นะครับ ก็จะได้รับงานวิจัยพิเศษเพิ่มเติม ซึ่งก็จะได้รับรางวัลเป็น Dai Mushroom มา 1 อัน พร้อมกับอีก 25,000 XP ด้วย แล้วก็ได้รับโบนัสพิเศษอีกทั้งหมด 2 ข้อก็จะเป็น EXP คูณ 2 เท่าจากการตี Battle Max แล้วก็ขีดจำกัดรวบรวมอานุภาพ Max เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 5,600 เลยไม่ใช่แค่ 1,600 เหมือนผู้เล่นทั่วไปนะ ต่อมามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมผมถึงบอกว่าคาบิกอนกิกาแม็กเนี่ยมันไม่ได้น่าใช้งานขนาดนั้น หลักๆ แล้วเพราะว่าคาบิกอนมันเป็นประเภท normal นั่นเองครับ เพราะว่าประเภท normal เนี่ยมันเป็นประเภทที่ไม่ชนะประเภทอะไรเลย แถมยังแพ้ประเภทต่อสู้คูณ 2 เท่าด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เตรียมตัวจะไปตีคาบิกอนในรอบนี้นะครับ ตัวที่ต้องเตรียมก็จะเป็นไคดิกี้ได้ทั้ง 2 แบบเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งไดแม็กหรือว่ากิกาแม็กแต่ว่าจุดแข็งหลักๆของประเภทนี้ก็คือความอึดถึกทนที่ดีมากๆเพราะว่ามันป้องกันได้ทุกประเภทเลยยกเว้นประเภทต่อสู้ แถมประเภทผีเนี่ยตีประเภท normal ไม่เข้าเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ทำให้คาบิกอนมันตกงานจริงๆอ่ะไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นประเภท normal นะ เพราะว่ามันมีตัว Happiness อยู่แล้วนั่นเองครับ เพราะด้วยความที่ไอ้2ตัวเนี่ยมันเป็นประเภท normal ทั้งคู่ แล้วหลักๆอ่ะประเภท normal เราจะเอามาไม่อยู่ในตำแหน่งของแท้งก็อยู่ในตำแหน่งของ healer ซึ่ง Happiness ใช้งานได้ดีกว่าคาบิกอนทั้งใน 2ตำแหน่งนี้เลย ด้วยเหตุผลที่ว่า Happiness เนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่มีเลือดเยอะที่สุดแล้วในเกมโปเกมอนโกซึ่งการที่เลือดมันเยอะมันก็เหมาะเป็นแท้งอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันก็เหมาะเป็น healer ด้วย เพราะว่าการที่เราใช้ท่า heal ในระบบของ Battle Max นะครับ มันจะ heal เลือดตัวเราเองและ heal เลือดเพื่อนร่วมทีมของเราจากเปอร์เซ็นต์เลือดโปเกมอนของตัวที่เรากดใช้ heal นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะยิ่งเลือดเยอะมันยิ่งใช้ในตำแหน่งแท้งแล้วก็ตำแหน่ง healer ได้ดีมากๆ ซึ่งแฮปปี้นัสเนี่ยมันตอบโจทย์มากกว่าคาบิกอนทั้งใน 2 ข้อนี้เลย เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าคาบิกอนเป็นตัวที่ถ้าใครที่มีแฮปปี้นัสอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องล่าอะไรแต่ว่าใครชอบน้องแบบน้องน่ารักน้องเป็นตัวมาสคอตแล้วก็รู้สึกว่าตอนน้องนอนแผ่น้องน่ารักดีตอนกดขึ้นมาเงยหน้ามามองหน้าอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าล่ากันได้นะครับในวันที่ 14 ธันวาคมนี้โอเคก็จบกันไปแล้วกับกิจกรรมวันตีบอสกิกาแม็กคาบิกอนนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะวนกลับมาอะไรตั้ง 3 รอบเพราะว่าตามปกติแล้วพวกตัวกิกาแม็กหรือว่าพวกตัวในตำนานอ่ะเวลามีกิจกรรมใหญ่ๆอะไรมาให้จัดอย่างเงี้ยมันจะวนมาปีหนึ่งเต็มที่ก็ประมาณ 2 รอบเองแต่คาบิกอนนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมเห็นมันปีเดียววนกลับมา 3 รอบอะมิวทูนี่รอมา1ปียังไม่มาเลยนะปี 2025 นี้ทั้งปีมิวทูไม่เคยกลับมาเลยนะเรโคซ่าอย่างน้อยยังมาสักรอบแล้วก็เหมือนเดิมเลยผมขอขอบคุณ membership ทุกท่านที่สนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอตัวนี้จนถึงตอนนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ได้ในวิดีโอตัวต่อไปครับ